โอเคครับผม สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง RVPXI Thailand Channel นะครับผมสำหรับวันนี้ก็กลับมาเล่นเกม Sword Art Online Memory Defrag กันอีกนะครับผมนะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับระบบเกมของเกมเกมนี้นะครับผมนะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมนะ ส่วนสำหรับเรื่องไกด์สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยผมคงยังจะทำให้ไม่ได้ เพราะว่าผมเองก็เปรียบเสมือนเป็นผู้เล่นใหม่คนหนึ่งนะครับผมนะ ก็คงจะยังบอกไม่ได้นะผมนะว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับผมนะ อืมแต่อาจจะบอกได้คร่าวๆก็เหมือนกับ SAO Alicization Rising Steel นะครับผมนะก็คือลงด่านสุ่ม Gacha ลงอีเวนต์เท่าที่ไหวนะครับผมนะอันอันเนี้ยอันเนี้ยคือ basic ที่เราสมควรทำในตอนนี้นะครับผมนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็เล่นอยู่บนคอมเนาะอืมก็ระบบควบคุมก็อาจจะยากนะครับผมนะ เราไปดูกันอันแรกเลยนะครับผมนะสำหรับคำว่า Town นะผมนะสำหรับ Town เนี้ยเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับผมนะ Town History อันนี้คืออ่ามันจะเหมือนกับ Channel ของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรดีอะของระบบเกมอื่นๆอะอย่างเช่นว่าเราจะย้ายไป เราจะย้ายไปไหนดี เราจะย้ายไปอ่าเนี่ยผมย้ายไปแล้ว เห็นไหมผมก็จะย้ายมาอีกที่หนึ่งแล้วเห็นไหมซึ่งมันเป็นคนละ channel กับเมื่อกี้นะครับผมนะอ่านี่เป็นไงโหครบรอบสิบปีนะผมนะ ต่อไปอันที่สองนะผมนะหน้าที่สองนะผมนะอุ้ยหน้าที่สองก็จะเป็นปาร์ตี้นะผมนะอันนี้คือหน้าปาร์ตี้เรานะครับผมนะเมื่อกี้รวบ town ไปแล้ว town แค่ย้ายเซิร์ฟเวอร์นะผมนะย้าย channel อะพูดง่ายๆนะผมนะมาเรามาดูระบบปาร์ตี้กันบ้างนะผมนะว่ามีอะไรบ้างนะผมนะสำหรับข้างบนเนี่ยปาร์ตี้เนาะอันนี้นะผมนะสำหรับไอแถบสีเหลืองๆบนๆเนี่ยอันนี้คือฉายานะผมนะฉายาก็จะได้มาจากเอ่อจากการเก็บด่านต่างๆนะผมนะได้จากอีเวนต์บ้างได้จากนู่นนี่บ้างนะผมนะอันนี้ผมก็ยังรู้ไม่รู้พอนะผมนะเออยังรู้ไม่พอนะผมนะเนาะแล้วก็ต่อไปนะผมนะ show character เนาะอันนี้จะเปลี่ยนได้นะผมระหว่างโชว์ตัวละครหรือว่าจะโชว์ status ตัวละครนะผมนะอืมเนาะต่อไปเรามาดูรายละเอียดของตัวละครกันบ้างดีกว่านะผมนะซึ่งก็อย่างที่รู้ๆกันว่าหน้าตัวละครทีมหนึ่งเนี่ยใส่ตัวละครได้ทั้งหมดสามตัวนะครับผมนะก็แล้วแต่ว่าเราจะจัดทีมอะไรลงไปให้มันเหมาะสมกับด่านนั้นนะครับผมนะส่วนเรื่องระบบด่านเนี่ยผมก็เนาะเดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันนะครับผมนะมาอันแรกนะผมมันเป็น edit equipment นะครับผมนะซึ่งอันนี้จะสามารถเปลี่ยนอาวุธได้นะผมนะอาวุธที่เราใส่อยู่เนี่ยเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะครับผมนะก็เหมือนเดิมนะครับผมนะใส่ให้ตรงธาตุนะครับผมนะตรงธาตุผมไม่แน่ใจว่ามีผลหรือเปล่าแต่น่าจะมีผลเนาะเพราะว่ามันเป็นอาวุธแต่ละธาตุแต่ละธาตุนะครับผมนะที่ผมไม่ใส่ตรงเพราะว่าไม่มีอาวุธอื่นนะครับผมนะเออเนาะเหตุผลง่ายๆนะผมนะอันที่สองนะผมนะอันนี้เป็นระบบปลดล็อกเส้นทางเหมือนเกม SAO Alicization นะครับผมนะ Rising Steel เนาะเออนี่เห็นไหมเป็นระบบปลดเส้นทางเหมือนกันเลยนะผมนะสำหรับของที่เอามาปลดเนี่ยก็เหมือนกับเกมนู้นเลยเนาะก็คือไปเก็บจากด่านใน quest นะครับผมนะอืมไปเก็บจากด่าน Evo นั่นแหละพูดง่ายๆนะครับผมนะมันจะมีด่านให้เก็บอยู่ผมพาไปดูนะครับผมนะต่อไปอันที่สามนะผมนะเป็น skill slot นะครับผมนะอันนี้เป็น skill เสริมสำหรับตัวละครนะครับผมนะที่เวลาปลดล็อก limit break เนี่ยมันก็จะต้องปลด skill ตรงนี้ด้วยนะผมนะ ตอนแรกถ้าเออตัวละครเนี่ยมันจะตันอยู่ที่เวลแปดสิบนะครับผมนะอืมตัวละครเกมนี้จะตันอยู่ที่เวลแปดสิบตอนแรกถ้าเรายังไม่ปลดล็อก limit break นะครับผมนะซึ่งการปลดล็อก limit break เราก็ต้องใช้ เอ่อ ใช้หิน ร้อยก้อนนะครับผมนะเหมือนเกมนู้นเลย เนี่ยเห็นไหมเราต้องมาปลดตรงข้างล่างเนาะเห็นไหม เห็นไหม ตัวการใช้อันนึงก็จะใช้หินนะครับผมนะหินร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับผมนะแต่อันนี้มันข้อเสียของมันคือใช้ใช้หินเนี่ย รวมสีกันไม่ได้นะครับผมนะสมมติว่าถ้าเป็นหินสีรุ้งก็ต้องมีหินสีรุ้งร้อยก้อนถึงจะอัพเนี่ยถึงจะ limit break ได้นะครับผมนะ หินสีรุ้งก็ต้องหินสีรุ้งร้อยก้อนหินธาตุม่วงก็ต้องหินธาตุม่วงร้อยก้อนจะเอาสีรุ้งกับธาตุม่วงมารวมกันไม่ได้นะครับผมนะ อันนี้คือข้อเสียของเกมนี้เนาะ โอเคนะครับผมนะประมาณนี้เนาะสำหรับ ระบบตัวละครเนาะต่อไปนะครับผมนะเป็น Enchant นะครับผมนะสำหรับ Enchant อันนี้จะเป็น ระบบที่เอาไว้อัพเลเวลตัวละครนะครับผมนะอ่านี่ เราอยากอัพตัวละครตัวไหนก็กดไปที่ตัวละครนั้นนะครับผมนะแล้วก็เลือกน้ำยาเนาะน้ำยาจะมีสามขนาดนะครับผมนะผมไม่รู้ว่ามีขนาดอื่นไหมนะแต่น่าจะมีสามขนาดตอนนี้นะครับผมนะมีขนาดเล็กขนาดกลางก็ขนาดใหญ่นะครับผมนะซึ่งอันนี้ก็สามารถหา drop ได้จากด่าน ที่มันเป็นอีเวนต์เหมือนกันนะครับผมนะ พอเราจะอัพเนี่ยเราก็กดลงไปนะครับผมนะกดลงไปที่น้ำยาที่เราอยากให้อัพนะครับผมนะแล้วก็กดตรงตัวละครนะครับผมนะกดลงไปเสร็จปุ๊บ use เนาะ กดตรงรูปบวกนะครับผมนะอ่า อ่าเรียบร้อยนะผมนะใช้ทั้งหมดสี่สิบสามขวดนะครับผมนะต่อตัวละครหนึ่งนะครับผมนะ อืมประมาณนี้นะครับผมนะ โอเคต่อไปนะผมนะเป็น character นะผมอันนี้เป็นหน้าตัวละครที่เรามีนะครับผมนะเราสามารถเช็คได้นะผมนะเห็นไหม อืม เนาะประมาณนี้นะครับผมนะ โอเคต่อไปอันสุดท้ายของหน้านี้แหละจะเป็นระบบ Edit Party นะผมนะหรือก็คือการจัดทีมนั่นเองนะครับผมนะถ้าเราอยากสับเปลี่ยนตัวละครตัวไหนแหละเราก็แค่กดตรงตัวละครนั้นนะครับผมนะ นี่เนาะ แล้วเราก็กดตรงตัวละครนั้นมันจะเปลี่ยนเลยอัตโนมัตินะครับผมนะเราไม่ต้องกดอะไรเพิ่มเติมเลยนะ พอพอเราจัดทีมได้เสร็จแล้วเราก็กดแค่ดันนะครับผมนะเรียบร้อยนะผมนะ อ่าโอเคปาร์ตี้เราก็จะถูกเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับผมนะ อันนี้คือระบบปาร์ตี้นะครับผมนะ ต่อไปนะผมนะอ้าวไม่ใช่ต่อไปเป็นระบบ quest นะครับผมนะซึ่งระบบ quest เนี่ยมันจะมีทั้งหมดสองอย่างเหมือนกับไอ้ Sword Art อันนั้นเลยนะผมนะ ซึ่งอันแรกนะผมนะถ้าใครเปิดเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นระบบ Main Quest ก่อนนะหรือว่าระบบเนื้อเรื่องนั่นเองนะผมนะเนี่ย ซึ่งระบบเนื้อเรื่องอันนี้ก็จะมีมันจะเนื้อเรื่องนี้จะถึงแค่ตรง จี จี โอ นะครับผมนะเนื้อเรื่องตรงนี้นะจะถึงแค่ จี จี โอ นะครับผมนะซึ่งถามว่าผมผ่านหมดหรือยังก็ยังไม่หมดนะครับผมนะเห็นไหม เนี่ยผมยังไม่ผ่านเลยนะ เห็นปะ นี่ขนาดรหัสเก่านะแต่ว่าผมยังไม่ผ่านเลยนะเห็นปะอืม เนี่ยเห็นไหมมีสองโหมดเนาะก็จะมี hard กับ normal นะครับผมนะเหมือนกับเกมนู้นเลยเพียงแต่เกมนี้มัน auto ไม่ได้นะผมนะเกมนี้ต้องบังคับด้วยมือนะผมนะ ซึ่งเดี๋ยวระบบ gameplay เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไว้ ด้านท้ายไหมหรือว่าจะเอาเลยดีเอาเลยก็ได้มามามา เออ เอาด่านไหนดี ด่านนี้ก็ได้ ด่านเจอบอสพอดีนะครับผมนะ เอายากๆหน่อย อยากได้ยากๆ ยากแต่มันจัดให้เลย โอ้โห เวลแปดสิบกว่า ไหวป่าวะ น่าจะไหวแหละ เวลแปดสิบกว่า แค่แปดสิบ เนาะ อันนี้เป็นระบบเอาเพื่อนเข้าไปช่วยได้นะผมนะ สำหรับระบบอันนี้นะครับผมนะ เนี่ย เอาเพื่อนเข้าไปช่วยได้เนาะ เราอยากให้ใครเอาไปช่วย เราอยากให้ใครเข้าด่านไปช่วยก็กดตามนั้นนะครับผมนะ เห็นไหมมีคนไทยด้วยเนาะ เออ เกมนี้มันก็มีทั้งคนไทยทั้งไอ้นี่เล่นอะเนาะ คนต่างชาติเล่นนะครับผมนะ ซึ่งเดี๋ยวผมเอา Kirito ดาบคู่เข้าไปแล้วกันเนาะ ส่วนทีมนะผมนะ เราสามารถเลือกทีมได้นะผมนะ แล้วก็สามารถจัดทีมได้นะครับผมนะ เห็นไหม ก็เหมือนเดิมนะครับผมนะ เข้ามาปุ๊บผมขอเอาเป็นตัวอะไรเข้าไปดี Eugeo เหรอ Eugeo Eugeo โอเค ทีมตามนี้เนาะ แล้วก็เสร็จปุ๊บนะครับผมนะ ก็อย่างที่บอกว่าสามารถเลือกทีมได้นะผมนะ ว่าเราอยากได้ทีมอะไรเข้าไปนะผมนะ เนาะ เนี่ย โอเค เดี๋ยวผมเอาทีมนี้เข้าไปแล้วกัน ส่วนตรงนี้นะผมนะ story มันจะมี play กับ stop เอ้ย play กับ skip นะครับผมนะ ถ้าเรากดคำว่า skip เนี่ย ก็คือจะเป็นการข้ามเนื้อเรื่องไปเลยนะครับผมนะ แต่ถ้าเรากด play เนี่ย ก็คือมันจะเล่นเนื้อเรื่องให้นะครับผมนะ ซึ่งผมคงกด skip แหละ เนื้อเรื่องส่วนใหญ่มันเป็นตามอนิเมะหมดเลยนะครับผมนะ ส่งเอ้ย ส่วน set boost นะครับผมนะ set boost อันนี้จะเป็น อ่า การ boost นะครับผมนะ ไม่ว่าจะเป็น boost ตังกับ boost อี เอ็กซ์ พี นะครับผมนะ ซึ่งด่านปกติผมไม่แนะนำให้ใช้นะครับผมนะ boost ตังเนี่ยเอาไปใช้ในด่านที่มันเก็บตังล้วนนะครับผมนะ เพราะว่าตังเกมนี้ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยผมว่าน่าจะหายากในระดับหนึ่งนะครับผมนะ เพราะว่าตอนแรกเข้ามาก็คือผมเองก็ไม่มีตังเลยเหมือนกันนะ เออ แล้วก็ boost อี เอ็กซ์ พี นะผมนะ เอาไว้ใช้เอาไว้ใช้ในด่าน อี เอ็กซ์ พี นะครับผมนะ ต่อไปกดคำว่า depart นะผมนะ ถ้าจะเล่นนะครับผมนะ แต่การทุก เอ่อ แต่การเข้าเกมทุกครั้งเนี่ยก็ต้องโหลดนะครับผมนะ มา ทีนี้เราก็รอมันโหลดนะครับผมนะ อืม เกมนี้ข้อเสียของมันอย่างหนึ่งก็คือต้องโหลดทุกๆการเข้า การเข้าหน้าจออย่างนี้แหละนะ อันนี้คือข้อเสียนะครับผมนะ อ่า เห็นไหม มันก็จะเป็นเนื้อเรื่องให้เรานะครับผมนะ อันนี้คือเนื้อเรื่องตามอนิเมะเลยนะผมนะ แต่ผมขอกด skip แล้วกันเนาะ อ่า อันนี้เราเจอกับมัน ซึ่งระบบ
覚悟はいいんだろうな。
gameplay เนี่ยก็คือจะใช้การลากเอานะครับผมนะ การลากเอาแล้วก็การกด skill โดยตัวละครเราเนี่ยจะมี skill ทั้งหมด สาม skill ต่อตัวนะครับผมนะ เห็นไหม ใช้ลากเอานะ
さっさと片付けよう。
ถ้าเราจะกดป้องกันเนี่ย เรากดค้างไว้นะครับผมนะ กดค้างแค่หน้าจอเห็นไหม มันจะกันได้นะครับผมนะ อืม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  ถ้าเราอยากใช้ skill นะผมนะ เดี๋ยวผมลองใช้ skill แรกให้ดูนะครับผมนะ ฮึบ นี่หน้าจอ ไม่โดนนะครับผมนะ อันนี้คือ skill ที่สอง อืม กดไป กดตี ตี ตี เฮ้ย ไอ้นั่นติดอะไรอีก เกมนี้สามารถสไลด์ได้นะ สไลด์หน้า สไลด์หลัง สไลด์ลง สไลด์ขึ้น กระโดด แล้วก็สไลด์ เอ้ยเอ้ย อืม โอเค เราพยายามหลบ skill มันนะครับผมนะ ต่อไปไปดูถ้า ถ้าไม่ตายกัน โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยว อ้าว โอ้โห ไอ Kirito ดันใช้ไปละ อ่านี่ท่าไม้ตายนะผมนะเราสามารถเรียกคนอื่นออกมาใช้ท่าไม้ตายได้นะผมนะ นี่เห็นไหม มันเหมือนมันเป็นการสวิตช์ตัวละครนะผมนะ โอ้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  โอ้โอ้ นี่อันนี้คือท่าไม้ตายที่มันเออเขาเรียกว่าอะไรดีมัน มันเป็นคู่กันอะมันเป็นตัวคู่กันอะพยายามพยายามมองดูว่าความสัมพันธ์ตัวละครในนั้นอะ มันคู่กันหรือเปล่านะมันเข้าคู่กันหรือเปล่าผมใช้ Kirito กับ Eugeo เนี่ยมันมี skill ที่มันสามารถเข้าคู่กันได้เนาะเดี๋ยวเรื่อง skill อันเนี้ยเดี๋ยวผมค่อยมาอธิบายอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะเพราะว่ามันละเอียดอยู่นะครับผมนะ ก็ระบบ gameplay ก็จะคร่าวๆแค่นี้นะครับผมนะกระโดดสไลด์ข้างกระโดดกระโดดขึ้น แล้วก็สไลด์ลงแล้วก็จะมีการป้องกันนะผมนะโดยการกดค้างนะผมนะแล้วก็จะมีการเคาน์เตอร์ที่เมื่อกี้ผมไม่ได้ทำให้ดูเนาะ อืม นะครับผมนะแล้วก็จะมีการกดใช้ skill นะครับผมนะแล้วก็จะมีการเรียกตัวที่เราเนี่ยออกมาช่วยได้นะผมนะ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูอีกรอบหนึ่งก็ได้อันนี้คือผมไม่ผมไม่เอาตัวเพื่อนเข้ามาแหละ อ่ะเดี๋ยวเล่นให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะ โอเค อ่าเห็นไหมพอจบด่านปุ๊บมันก็จะมีของให้เลือกนะครับผมนะ โอเคเนาะ พอเราไม่ต่อเราก็กดกากบาทถ้าเราจะกดต่อเราก็กด next quest นะครับผมนะเราจะเล่นอีกครั้งเราก็กดแค่ replay นะครับผมนะ มาเดี๋ยวผมลองเล่นด่านเมื่อกี้ให้ดูอีกรอบนึงนะครับผมนะ โดยที่ไม่เอาตัวเพื่อนเข้าไปเนี่ยมันจะมีอยู่ข้างล่างนะผมนะ go solo นะผมนะนี่คือการเล่นคนเดียวนะครับผมนะไม่ต้องเอาตัวเพื่อนไปนะผมนะเสร็จปุ๊บเห็นไหมมันจะไม่มี support ขึ้นตรงนี้นะครับผมนะอันนี้คือผมเล่นคนเดียวแล้วสดๆเลย มาส skill ถ้ามันเข้าคู่กันเนี่ยมันจะสามารถใช้ skill คู่กันได้เลยนะผมนะแต่ว่า mana ที่เสียก็จะเสียเยอะทั้งคู่นะผมนะแต่มันแรงนะผมนะ กดไปทีหนึ่งปุ๊บเอ้ยกดกัน เอ้ยเอ้ยโอ้โหโหไม่รู้ ฮึบ โอ้โหโอ้โหเล่นในคอมไม่ค่อยถนัดเลยแล้วปุ๊บนี่เห็นไหมถ้า skill มันเข้าคู่กันมาสามารถใช้สองตัวได้พร้อมกันนะถ้าไม่ตายอ่ะเห็นไหมดูดิปึ๊บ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  อืมผมลองใช้อลิสกับ Kirito ดูโอเคอลิสกับ Kirito คือไม่เข้าคู่กัน อืมอืม ถ้าสมมติว่าตัวละครเราเนี่ย ใช้ skill สองอยู่นะผมนะแล้วเรากดตรงหน้าตัวละคร ในทีมเราเนี่ยมันตัวละครที่โผล่ออกมาเนี่ยก็ยังจะใช้ skill สองอยู่นะครับผมนะถ้ากดสองก็ได้ skill สองถ้ากด skill ulti ก็ได้ skill ulti มาช่วยนะครับผมนะมันจะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับระบบนะครับผมนะ เดี๋ยวถ้าอยากได้ละเอียดเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกรอบนึงเนาะอันนี้เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะ เอามองให้พอเห็นภาพพอแล้วกัน ว่าเออระบบมันเป็นอย่างนี้นะครับผมนะสามารถเรียกเพื่อนออกมาช่วยได้ถ้ามัน ถ้ามันไอเขาเรียกว่าอะไรดีมันมีความสัมพันธ์กันอะเออเนาะ มันเข้าคู่กันนะพูดง่ายๆอ่ะอืม ซึ่ง Kirito กับ Eugeo คือมันก็เข้าคู่กันอยู่แล้วเหรอเนาะ โอเคนะครับผมนะ ระบบเนื้อเรื่องก็จะอย่างที่บอกว่ามีทั้งหมด สาม เรื่องนะครับผมนะ SAO ALO Arfheim แล้วก็ จี จี โอ การเกลออนไลน์นะครับผมนะ เนาะอันนี้เกมมันเปิดมานานแล้วก็เลยไม่มี Alicization นะครับผมนะ แต่อีเวนต์เนี่ย เรามาดูอีเวนต์กัน วิธีการเข้าอีเวนต์นะครับผมนะ กดตรงคำว่า Extra Quest ข้างล่างนะครับผมนะ เสร็จปุ๊บโผล่มาหน้าแรกนะครับผมนะ หน้าแรก Limited Time อันนี้คือ quest ที่จำกัดเวลาเอาไว้นะครับผมนะ ก็คือถ้าใครลงไม่ทันก็คือนะครับผมนะ ก็คือไม่ทันนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับผมนะ เห็นไหมสิบแปด สิบแปด คือมันจะหมดแล้วหน้าเนี้ยสิบแปด นาทีหรือเปล่าไม่รู้สิบแปด สิบสอง เห็นไหม มันจะหมดละ เนี่ย มันจะมีขึ้นอยู่นะว่า อ่ะ day เห็นไหม day left อีก ยี่สิบแปด วันคือหมดนะครับผมนะ อันนี้คือชั่วโมงอีก ยี่สิบแปด ชั่วโมง อีก สิบแปด ชั่วโมงคือหมดนะครับผมนะ มันจะประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับระบบ quest เนาะ ก็ลงได้นะผมนะ เนี่ย มีตัวละครฟรีเยอะแยะนะผมนะ ไอ้นี่ตัวอะไรก็ไม่รู้นะผมนะ เลดกะลีดกะอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มี Leafa นะผมนะ โอ้ มี แต่พวกนี้จะออกไปแล้วก็คงจะมาไม่ทันหรอก quest พวกนี้เก็บแล้วก็ได้ diamond เอาไปสุ่ม Gacha ด้วยนะผมนะ อันนี้เป็น quest เอ้ย เป็นอีเวนต์ทั่วไปนะผมนะ อีเวนต์ limited time เนาะ ต่อไปนะผมนะ อันนี้คือโหมดที่ผู้เล่นใหม่ทุกคนต้องมาเล่นกันหมดนะครับผมนะ เพราะว่าในโหมดไอในอันเนี้ยมันเป็นโหมดที่เอาไว้สำหรับอัพตัวละครทั้งนั้นเลยนะผมนะ อย่างเช่นอันแรกเนี่ย quest อันแรกเนี่ยจะเป็น quest ที่รวม อ่า รวมหินในการปลดล็อก skill นะครับผมนะ ปลดล็อก skill ปลดล็อกอะไรต่างๆของตัวละครเนี่ย เราสามารถเก็บได้จากด่านนี้นะครับผมนะ แต่ว่าด่านเนี้ยมันจะเอ่อจำกัดหนึ่งครั้งต่อการลงนะครับผมนะ หนึ่งวัน หนึ่งวัน เออ จำกัดหนึ่งครั้งต่อหนึ่งวันเนาะ เออ ส่วนพวกนี้นะผมนะ quest สามอันข้างล่างเนาะ อันนี้เป็นการใช้สมุดลงนะผมนะ ซึ่งสมุดเนี่ยจะเขาจะได้มาจากอีเวนต์กับ อ่า ได้จากอีเวนต์กับของแจกนะผมนะ ส่วนใหญ่มันจะมาจากแจกอะเนาะ เนี่ย quest สามอันเนี่ยสำหรับอันนี้นะผมนะ เอาไว้อัพ skill ตัวละครนะครับผมนะ skill เฉพาะของตัวละครเนาะอันนี้นะครับผมนะ แล้วก็อันนี้ก็ตังค์นะผม ด่านนี้ได้ตังค์เยอะมากทุกคน ลองมาลงกันดูนะผมนะ ได้ตังค์ตาละประมาณห้าแสนหกแสนอะ เยอะนะผมนะ เยอะมาก เอ้ย กดผิด ส่วนอันนี้นะครับผมนะ เป็นด่านเก็บน้ำยา อี พี นะผมนะ ถ้าอยากใคร ถ้าใครอยากอัพตัวละครเนี่ย ก็มาอัพได้ที่ด่านนี้นะครับผมนะ ต่อไปนะผมนะ เป็นด่านรองลงมานะครับผมนะ นี่เห็นไหม วันจันทร์มันก็จะบอกว่า อ่ะ สีม่วง วันอังคารสีแดง วันพุธสีฟ้านะผมนะ พฤหัสสีเขียว วันศุกร์สี สีเหลืองนะผมนะ วันเสาร์จะเป็นสีนี่นะผม สีส้มเนาะ อืม ก็ไอ้พวกนี้เป็นด่านเก็บเอ่อพวกคริสตัลเอาไว้อัพตัวละครหมดเลยนะครับผมนะ แล้วก็เก็บตังค์นะ แต่ตังค์ด่านนี้จะได้ไม่เยอะเท่าด่านบนนะครับผมนะ ได้ไม่เยอะเท่าเลยจริงๆ ฟ้ากับเหวเลยด้วยซ้ำ อันนี้ก็เหมือนกันนะผมนะ เหมือนกับข้างบนนั่นแหละ ได้แต่ว่าได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมนะ อืม เนี่ยด่านเนี้ยแนะนำให้มาลงนะผมนะ ส่วนอันนี้อันนี้จะเป็นอ่าปลดล็อกเอ่อปลดล็อก limit เอ้ย limit level นะครับผมนะ อืม ซึ่งอันนี้สามารถหาได้จากด่านนี้ตรงนี้นะครับผมนะ อืม เนาะ แล้วก็ที่เหลือก็ไม่น่ามีอะไรแล้วแหละเนาะ อันนี้ต่อไปเป็น quest regular นะครับผมนะ quest regular คือ quest ที่อยู่ถาวรนะครับผมนะ ไม่มีวันหายนะครับผมนะ quest regular นี้เนาะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยผมไม่ได้ลงอีกตั้งหลายอันเพราะว่าผมมาไม่ทันนะครับผมนะ ไม่ได้เล่นอะ เนาะประมาณนี้นะผมนะสำหรับระบบ quest นะครับผมนะ ก็มาลงกันได้ลงทุกด่านนะครับผมนะ ต่อไปนะผมว่าเป็นระบบ multiplayer นะครับผมนะ ซึ่งระบบนี้แหละที่ผมชอบนะผมนะ เราสามารถเลือกลงอีเวนต์ได้นะผมนะว่าเราอยากลงอีเวนต์กับใครนะผมนะ เห็นไหม ระดับอะไรเราก็สามารถเลือกลงได้นะผมนะ เห็นไหม เราสามารถเลือกลงได้ทุกอีเวนต์เลยนะผมนะ ที่มันมีอยู่ในนี้นะ ถ้าเราจะกดเราก็กดสร้างเราก็กด recommend นะครับผมนะ หรือว่าถ้าเราอยากหาปาร์ตี้เนี่ย เราก็กด party search นะครับผมนะ เห็นไหม มันจะมีขึ้นอยู่นะ อันนี้ อันนี้คือเขาไม่ได้ล็อกห้องนะ แต่ว่าถ้าอยากมาคือในการสร้างห้องอ่ะ มันจะมีเอ่อ number search อยู่นะผมนะ ให้เราให้เวลาเล่นกับเพื่อนอ่ะ ให้เราขอรหัสจากเพื่อนนะครับผมนะ เนี่ย มันจะมีเลขหกหลักเนาะ รหัสห้องนะครับผมนะ form co-op party เนาะ นี่ เลือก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  แล้วแต่นะผมนะว่าจะลงด่านอะไรกับเพื่อนนะผมนะ friend search อันนี้หาจากเพื่อนนะผมนะ โอเค อันนี้แหละ ระบบนี้แหละที่ผมว่ามันดีนะผมนะ สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะผมนะ แบกเพื่อนก็ได้อะไรก็ได้นะผมนะ ต่อไปนะผมนะ เป็นระบบสุ่ม Gacha นะผมนะ scout นะครับผมนะ อ่า อันนี้ทุกคนก็คงจะรู้อยู่แล้วแหละ เป็นระบบที่โหดที่สุดในเกมนะผมนะ โหดยิ่งกว่าอีเวนต์อีกนะครับผมนะ <laughs> ซึ่งผมก็ยังไม่ยังสุ่มไม่หมดหรอก เพราะว่าไม่ได้เล่นรหัสนี้เลยนะผมนะ ส่วนใหญ่ไปเล่นรหัสรองนะผมนะ รหัสรองจนจะเป็นรหัสหลักแล้วเนี่ย นี่เนาะ ประมาณนี้นะครับผมนะ Gacha ก็ไม่มีอะไร แล้วก็มันจะมีอันบนนะผมนะ อันนี้เราสามารถหาได้จากอีเวนต์นะครับผมนะ พวกของพวกนี้เนาะ เห็นไหม บางอันก็จะการันตีอาวุธสี่ดาวให้ บางอันก็จะการันตีตัวละครสี่ดาวมากกว่าสี่ดาวให้ อันนี้คือการันตีตัวละครหกดาวที่อยู่ในหน้าแบนเนอร์เนาะ อันนี้ข้ามไปแล้วกันเนาะ ต่อไปนะผมนะ ระบบอัปเกรดนะครับผมนะ
リズベット武具店へようこそ。
ระบบอัปเกรดเนี่ยผมให้มองว่าเหมือนกับระบบในเกม Sword Art Online Alicization Rising Steel นะครับผมนะ เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับผมนะ ก็จะมีอัปเกรดนะครับผมนะ เห็นไหมอัปเกรดก็คือการเอาของมาตีบวกนะครับผมนะ อืม เนี่ยเราเห็นไหม ต่อไปก็จะเป็น Evo นะผมนะ Evo ก็คือการ Evo การปลดล็อกเลเวลอาวุธนะครับผมนะ ต่อไป sell นะผมนะ sell คือการขายอาวุธนะครับผมนะไม่มีอะไรเนาะ Exchange นะครับผมนะ Exchange ก็เหมือนกันนะผมนะ ก็คือการเอาอาวุธสี่อันเนี่ย สี่ดาวสี่อันเนี่ยมาแลกนะครับผมนะ มันเหมือนกับเกมมนุษย์เลยเนาะอืม list นะครับผมนะอันนี้คือ list รายชื่ออาวุธเราที่เรามีอยู่ในตอนนี้นะครับผมนะ เนาะระบบคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมนะ ส่วนหน้าเมนูเนี่ย อันแรกไม่มีอะไร อันที่สองเป็นระบบ friend นะครับผมนะ เห็นไหม หาเพื่อนนะครับผมนะ วิธีการหาเพื่อนเนี่ยก็คือการใช้ Search ไอ ดี นะครับผมนะ ก็คือเราจะเอา ไอ ดี ตรงเนี้ยไปไป search หานะครับผมนะ search หาเพื่อนก็คือเวลาจะ Copy เนี่ยเราก็กด Copy ไปเลยเนาะ Copy User ไอ ดี ไปให้เพื่อนนะครับผมนะ แค่นั้นแหละ โอเคนะครับผมนะ ต่อไปเป็น item อันนี้คือระบบที่มันจะบอกว่าในตัวเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมนะในตัวเราตอนเนี้ยมันมีอะไรอยู่บ้างนะครับผมนะ แค่นั้นแหละ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับผมนะ notification ไม่มีอะไร gift box อันนี้ gift box เวลาเราลงด่านอะไรมาเนี่ย แล้วเราได้ Diamond มาเนี่ย มันจะเข้าสู่ตรงนี้นะครับผมนะ เราก็ต้องมารับเพชรจากตรงนี้เนาะ อืม ต่อไป exchange shop นะครับผมนะ อันนี้เป็นของที่ rare นะครับผมนะ ผมจับว่าโอเคอยู่ ของพวกนี้ใช้ได้หมดทุกชิ้นนะครับผมนะ แล้วแต่ว่าเราจะแลกอะไรมานะครับผมนะ ซึ่งของพวกนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่าผมจะหาได้จากไหนนะผมนะ ดูจากลักษณะน่าจะหาได้จากอีเวนต์นะครับผมนะ อีเวนต์แล้วก็ quest นะครับผมนะ ต่อไป status นะผมนะ นี่คือ status ตัวละครเรานะผมนะ เป็นหน้าโปรไฟล์ตัวละครเรานั่นแหละ นี่นะ แล้วก็ทีมเออระบบปาร์ตี้ผมลืมพูดอีกอย่างหนึ่งมันจะมีระบบค่าคอร์สด้วยนะผมนะ ถ้าใครใส่ตัวละครไม่ได้เนี่ยพยายามดูค่าคอร์สด้วยนะผมนะว่าพอไหมนะ โอเค ต่อไป mission นะผมนะ mission ก็คือ quest นั่นแหละพูดง่ายๆนะผมนะ เห็นไหมเราสบเราเราเสร็จอะไรก็เนี่ยเห็นไหมมีหมดทุกอย่างเลยนะผมนะ กิลนะผมนะ ระบบกิล อันนี้คือผมไม่มีกิลเนาะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะสร้างดีไหมนะผมนะ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นระบบ Other นะผมนะ <coughs> โอ้ยโทษด้วยนะครับ เจ็บคอ อันนี้ผมขอไม่บอกอะไรเยอะแล้วกันนะ เพราะว่ามันทุกคนคงไม่ค่อยได้กดเข้ามาหน้านี้อยู่แล้วแหละ แต่ผมบอกอย่างหนึ่งว่าถ้าใครคิดจะ transfer data ไอ ดี เนี่ยให้กดตรงนี้นะครับผมนะ กดเข้ามาเสร็จปุ๊บแล้วก็ transfer setting นะครับผมนะ พอ transfer setting เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะให้เลือก สอง อย่างว่าจะ transfer ด้วยอะไร ถ้าเรากดตรง Facebook เนี่ยก็คือมันจะเชื่อมต่อกับ Facebook เราเลยนะครับผมนะ ถ้าเชื่อมต่อกับ Facebook เราแล้วเนี่ยก็ไม่ต้อง transfer ไอ ดี ต่อแล้วนะครับผมนะ ผมแนะนำว่าให้เชื่อมต่อกับ Facebook ดีสุดนะครับผมนะ ถ้าใครคิดจะเล่นนะครับผมนะ ก็ transfer ไอ ดี เนี่ยก็คือมันจะให้ ไอ ดี ล่าง ไอ ดี บนเรามานะครับผมนะ เราก็แคปตรงนั้นเอาไว้ แล้วก็ไปล็อกอินรอบหน้าได้นะครับผมนะ ถ้าเราไม่อยากเชื่อมต่อกับ Facebook แต่ผมแนะนำว่าให้เชื่อมต่อกับ Facebook ดีสุดนะครับผมนะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับระบบเกมคร่าวๆนะครับผมนะ แต่คร่าวๆก็คือล่อไปหลายนาทีอยู่นะครับผมนะ เพราะว่าระบบเกมมันเยอะนะครับผมนะ เนาะ แล้วก็ระบบเกมนี้ก็จะมีระบบนั่นแหละเติมเงินด้วยนะผมนะ ราคาก็ผมว่ามองว่ามันย่อมเยานะผมนะ ไม่ไม่ได้แพงอะไรมากนะผมนะ เนาะ แต่ก็ไม่แต่ถ้าไม่สมควรเติมนะครับผมนะเล่นด้วยเอ่อเล่นด้วยฝีมือที่สุดนะครับผมนะแต่ถ้าใครอยากได้ตัวละครนั้นมากๆเนี่ยก็เติมก็ได้นะครับผมนะไม่ได้ว่ากันเนาะ โอเคนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันในวันนี้นะครับผมนะถ้าใครยังไม่กดติดตามกดถูกใจกด Subscribe ก็ช่วยกดเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะ สำหรับใครสงสัยที่เอ่อใครสงสัยเกี่ยวกับเกมนี้เนี่ยก็ทักมาถามได้นะครับผมนะแต่ว่าผมอาจจะ รู้ไม่ทุกเรื่องนะครับผมนะเพราะว่าผมเองก็เพิ่งกลับมาเล่นกันเนาะเนาะโอเคนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้วนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม